โอ้ย โอ้ยกล้องเสีย โอ้ยบอกว่า เนี่ยไผ่เนี่ยเขาจะมีกระดาษที่แบบ สวยๆเลยค่ะเนี่ยปีน่าจะปีห้าเดือนปีสามเดือนอะไรเงี้ยค่ะไผ่ประมาณนี้ เนี่ย ไผ่ใหม่เนี่ยกระดาษก็จะไม่มีนะคะเนี่ย อันนี้ไผ่น่าจะประมาณปีหนึ่ง มัน ฮัลโหลป่าไผ่ อุ้ยลมแรงมากเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาตัดไผ่กันค่ะ
ไปทางไหน โอ้ครับเกือบเนี่ย
ตัดไผ่ เอา ตัดไผ่หน้าหนาวค่ะพี่น้องสโนว์ก็ยังมีเหลือนิดนึงตอนนี้เจ็ดองศานะคะวันนี้ จะซีก็ใส่บางๆหนึ่งออกมานี่แหละเข่าไปนี่ดิ ขากล่องกับบริเอามา ตัดไผ่หน้าหนาวจ้า วันนี้ก็จะครึ้มๆหน่อยนะคะครึ้มๆมืดๆหน่อย อากาศ จะอึมครึมหน่อย
เอาไปเอามาเบิดส่วนแดงเบิดเนี่ย มันแบบปีนอย่างนี้ถึงขึ้น เก็บน่าเก็บนะ
มันออกก็ได้
เอาบ่ออกเอาออกบ่ได้กระปาไว้อยู่ให้
ป้าไว้จะเอาดู โอ้ฟังนะ นี่ไง หัวอย่างเงี้ย โอ้ยไม่ยังนี่นะ โอ้ย โอ้ยกล้องแกะ โอ้ยบอกว่า เนี่ยค่ะ ตัดไว้ตัดไว้ สามีก็จะดึงออกไปนู่นค่ะมา มากับสามีค่ะพี่น้องวันนี้แกหยุดงานค่ะ จะสีเป็นคนตัด ตัดไว้แบบนี้ค่ะ อ่ะแกก็จะ ตัดคอนคอนเป็น อ่าหาหกบ่องหาหกบ่องเป็นลำยาวๆค่ะ ตัดครึ่งลำหนึ่ง ต้นหนึ่งไผ่ต้นหนึ่งก็จะตัดได้ประมาณสามสามช่วงค่ะพี่น้อง อ่าฮะยาวๆเลยจ้ะ ประมาณนี้ค่ะ คือเข้ามาในป่าแบบ ป่าไผ่แบบรกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อ่าฮะ แกตัดอยู่ข้างในค่ะ แล้วก็ เจสซี่ก็จะขน ออกไปนู่นค่ะ ทยอยเอาออกไป เพื่อที่จะเอาไปขึ้นรถค่ะ เจสซี่เป็นคนตัดอ่าเป็นคนตัด ตัดออกจากต้นค่ะเลือกไผ่ค่ะเพราะสามีเลือกไผ่ไม่เป็นค่ะพี่น้อง อ่าฮะแกเลือกบ่เป็นนะคะว่าลำใดสิไปเฮ็ดข้าวหลามใดจ้ะ แกเลือกบ่เป็น อือฮึ หนาวค่ะหนาวนึกว่ามันจะอุ่น ใส่เสื้อมาหน่อยเดียวขี้มูกย่อยเลยพี่น้อง หนาว เวลามันปกติมันสิเจ็ดองศาค่ะ พอลมมันทางมามันลบสี่ลบสามโอ๊ย เดี๋ยวจะกล่ำ
เมื่อย
เมื่อไรวะ
เหงา
ไหวอยู่วะ ต้องให้บักจักกะร้อยมาซอย แต่บีอีโตนเมียจ้ะ บ่ให้ขนเพิ่นขนผู้เดียว พอดีจุสีหนาวแกก็เลยให้มา นั่งทาในรถ แกขนมา <laughs> เออ โอ้ย เขาทังกันเว้ย ตั้งใจเลยนี่น่ะ เรื่องอีกหลายวะ อยู่นี่แถว หายไปซอยอยู่วะ บอแล้ววะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ แกบอกอีกครึ่งนึง <laughs> ในระหว่างรอที่สามี อันคนขนไผ่อยู่นะ พี่น้อง จะสิจะให้เบิ่งกระดาษของไผ่นะคะ อันนี้ไผ่หนึ่งปีนะคะ ประมาณไม่เกินนะไม่เกินปีครึ่งอะค่ะ เนี่ยเขาจะมีกระดาษแบบเนี้ย เอาไปแล้วเราก็ไปตัด เอาไปตัด ตัดแบบเป็นท่อนเป็นท่อนให้พอเป็นข้าวหลามนะคะ แล้วเราก็เอาไปล้างน้ำร้อนค่ะ ล้างน้ำร้อนนะคะ อ่ะฮะ เนี่ยค่ะ เนื้อของไผ่ เนื้อของไผ่ เขาจะไม่ออกมามากนะคะ เพราะว่าเราไม่เอาไผ่แก่ ถ้าไผ่แก่เนี่ยกระดาษกระดาษมันสิยุ่ยออกมาอย่างเสียเลยนะพี่น้อง เนี่ย โจสีจะใช้ไผ่แบบไผ่ปี ปีไม่เกินสองปีค่ะ อ่ะฮะ โอ้สามีมาแล้ว เนี่ยไผ่เนี่ยเขาจะมีกระดาษที่แบบ สวยๆเลยค่ะ เนี่ย ปีน่าจะปีห้าเดือน ปีสามเดือนอะไรเงี้ยค่ะ ไผ่ประมาณนี้ เนี่ย ไผ่ใหม่ เนี่ย กระดาษก็จะไม่มีนะคะ เนี่ย อันนี้ไผ่น่าจะประมาณปีหนึ่ง มันมีค่ะพี่น้องแต่มันยังไม่เลาะออกอ่ะ มันมีมันมีกระดาษนะคะ มันกระดาษมันจะติดอยู่เสียแต่ว่า เวลาเราเอาข้าวหลามไปเผาอ่ะ มันจะพอดีเลยค่ะ เป็นเยื่อบางๆ พอดีหอมอะค่ะ อือฮึ เนี่ยค่ะ แล้วก็ล้างง่าย ทำข้าวหลามหอมด้วย สังเกตว่าไผ่ใหม่ไผ่เก่าเนี่ยดูดูตรงเนี้ยค่ะ ถ้ามีขาวๆเยอะคือไผ่ใหม่ใหม่มาก ใหม่มากก็จะเยอะมาก ที่นี่ใช้ไผ่ใหม่ไม่ได้นะคะ ไผ่ปีเดียวไม่ได้ต้องปีกว่าอือฮึ เนี่ยค่ะ อันนี้ ไซส์ไซส์ก็ใหญ่เล็กไม่เท่ากันนะคะ ถ้าไผ่เก่าหน่อยเขาก็จะขึ้นลายแบบนี้ค่ะ ถ้าขึ้นลายแบบนี้พอดีงามเลยพอดีสวยเลยพี่น้องเห็ดข้าวหลาม ไม่ต้องแต่ถ้าแต่ถ้าเขาไม่มีลาย คือเขาจะขาวไปเลยอ่ะ อันนั้นใช้ไม่ได้นะคะ ไผ่อเมริกาค่ะพี่น้องไผ่อเมริกา อันนี้อธิบายเผื่อเพื่อนๆหรือคุณแม่บ้านเนาะเขาอยากจะทำข้าวหลามคิดถึงบ้านอะไรเงี้ย โจสีแนะนำได้ค่ะ เนี่ย จะงามเลยค่ะ เนี่ยไผ่เนี่ย คือลายนิดนึงเห็นไหมตัวลำไผ่เนี่ยจะมีลายแค่นิดเดียว ไม่ พวกลายพวกอะไรเงี้ย ไม่เยอะจะพอดีงามเลยค่ะ เวลาไปตัดไผ่ มาแล้วรอบสุดท้ายแล้วแกวะ <laughs> จะมันถือแล้วนั่น สิพายเอาอุ้มเอาก็บ่เอา <laughs> เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะวันนี้ได้ไผ่ น่าจะยี่สิบลำถึงบ่ โอเค กลับบ้านกัน <laughs>